สวัสดีค่ะน้าหนู
ค่ะ
สบายดีเนาะ
ค่ะสบายดี
โอ้นั่งถักไม้กวาดเมื่อยไหมนี่
บ่
บ่เมื่อยโอ้บ่เมื่อยแข็งแรงตัวนี่
พอเฮ็ดได้อยู่ยามเมื่อยก็เมื่อยยามบ่เมื่อยก็เฮ็ดไป
โอ้ ไม้กวาดด้ามเท่าไหร่คะ
ด้ามละ 50
เนี่ยเดี๋ยวมีลูกค้าสั่งนะเนี่ย
50 60ค่ะ
50 60แล้วแต่ความยาวใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคไม่แพงเนาะต้นทุนมาก็สูงนะ
แพง สูงนะคะ
แข มสอบเท่าไหร่คะ
2,000 3,000นั่นแหละ
โอ้แขมแพงแล้วก็มีเชือกอีก
มีเชือกมีด้าม
ค่าแรงค่านั่งเมื่อย นี่
แทบไม่มีอะไรเลยนะคะ
นี่นะหนูทำให้ ด้ามเป็นของบ้านแม่ถมนี่มรดก <laughs> มรดกด้ามกวาดดี ก็เลยเอามาโละแล้วให้น้าหนูทำให้ใหม่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นี่โอ้นี่ สอนหนูทำมั่งดิ
ไม่
ทำไมอ่ะกลัวหนูแย่งรายได้เหรอ
สอนคนไม่เป็น
ไม่สอนคนโอ้แต่ทำให้
ทำให้ได้แต่อย่าให้สอนสอนไม่เป็น
โอ้แป๊บเดียว แป๊บเดียว อันนี้ทำหลายไม้กวาดนะนี่นะหนูนี่เก่งไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้กวาดอ่อนกวาดบ้านสั่งได้นะคะ50 60แล้วแต่ ใกล้ๆส่งให้เลยนี่ใกล้ๆพื้นที่ท่าเกษมนะภายในโซนตลาดต้นกระบอกท่าเกษม
ส่งถึงที่
ส่ง
บริการถึงที่
บริการถึงที่น้าหนูน้ำหนักเยอะไปไหมคะ กินข้าวอร่อยไหมนี่
ไม่ค่อยอร่อยหรอก
ไม่ค่อยอร่อย
แต่ว่าน้ำหนักมันขึ้นเอง
น้ำหนักมันขึ้นเองอ๋อดูแลสุขภาพ ปลอดจากโควิดเนาะได้กี่เข็มแล้วได้กี่เข็มแล้วตามรัฐบาล
3 เข็มแล้ว
3 เข็มโอ้เก่งเนาะแข็งแรง
แข็งแรง
อันนี้ทำตามมาตรการของรัฐบาลระบุเลยนะนี่3 เข็มถ้ามีเข็ม4เอาไหม
นู่นอีก6 เดือน
เหรอ
มีอยู่มีอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าอีก6 เดือน
โอ้
ถึงฉีดได้เข็ม
ถ้าคนไม่ได้สักเข็มแสดงว่าเขาไม่มีเข็มเป็นของตัวเองนะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวหนูหาก่อนถ้าหนูมีเข็มของตัวเองนะหนูจะเอาคืนละ 2-3 โดสนั่นแหละ <laughs> ฉีดที่เดียวเอาหลายๆโดส <laughs> เออดีดีนี่ซื้อถั่ว เอ๊ะ คนนี้หนูเคยรู้จักเนี่ยนะเนี่ย เมียเราตาบอดเนาะเราขายถั่วเนี่ย นั่นหนูให้1 กรัมนี่ใส่ถุงไว้แล้วเรียบร้อย เออมีพัดลมตัวใหญ่พัดลมนี่ เย็นไหมล่ะพัดลมโดนไหม
<laughs> นี่โดน
นี่ มีไม้กวาดทางมะพร้าวของใครอันนี้
เอาเยแขก
ไม้กวาด โอ้ของนักแขก แขกไม้กวาดซิ่ง โอ้นี่มาเที่ยว นู้นร้านช่างบัตร เอ้ว่าสิเอาคนหนุนแล้วเห็ดปูให้หลานเพิ่นก็บ่เอาบุ๋มซ้ำเอ้ยสมน้ำหน้า <laughs> แค่นี้นะคะนะหนูขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ